Good morning everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูมะนะคะ และวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้คุณครูนะคะ มีความรู้ที่จะมาสอนนักเรียนนะคะ นั่นก็คือเรื่อง What day is today? จะมีคำศัพท์และโครงสร้างประโยคอย่างไรนั้น ให้นักเรียนนะคะ รอรับชมได้เลยนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์กันก่อนนะคะนักเรียน Sunday Sunday วันอาทิตย์ค่ะ คำต่อไปนะคะ Monday Monday แปลว่าวันจันทร์ค่ะ Tuesday Tuesday วันอังคารค่ะ Wednesday Wednesday วันพุธค่ะ Thursday Thursday วันพฤหัสบดีค่ะ Friday Friday วันศุกร์ค่ะ Saturday Saturday แปลว่าวันเสาร์ค่ะ ต่อไปเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภาษาอังกฤษนะคะ เรามาเริ่มที่ประโยคคำถามกันก่อนนะคะนักเรียน What day is today? What day is today? What day is today นะคะ มีความหมายว่า วันนี้คือวันอะไรค่ะ ต่อไปเป็นการตอบคำถามนะคะ รูปประโยคคำตอบคือ is นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อวันค่ะนักเรียน หรือเราจะใช้ it is แล้วก็ตามด้วยชื่อวันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น It is Monday. It is Monday แปลว่าวันนี้คือวันจันทร์ค่ะ มาเริ่มทบทวนคำศัพท์กันเถอะค่ะนักเรียน Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ค่ะ ต่อไปเกี่ยวกับประโยคคำถามตอบนะคะ What day is today? What day is today? คือวันนี้คือวันอะไรค่ะ เราก็จะตอบว่า It is Monday หรือ It's Monday ก็ได้นะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนกับคำศัพท์และความรู้ที่คุณครูนำมาให้วันนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะนำนะคะความรู้ที่คุณครูสอนไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำไปใช้ในการทำใบงานทำการบ้านของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันตอนที่เราเปิดเรียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye.